สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Aikumiko Channel ซึ่งคลิปนี้จะเป็นคลิปเกมเนื้อเรื่องคลิปแรกของช่องเราเลย ซึ่งเกมนี้มีชื่อว่า Rain City นั่นเองค่ะทุกคน เย้ Rain City นะคะ เป็นเกมผจญภัยแบบ Point and Click ซึ่งเราจะสวมบทบาทเป็นน้องแมว น้องแมวตัวหนึ่งที่มาจากที่มายังเมืองแห่งนี้ Rain City แห่งนี้นั่นเอง ซึ่งเมืองแห่งนี้จะมีฝนตกทั้งปี เพื่อตามหาน้องสาวที่หายไปของตัวละครเอกของเรานะคะ ในระหว่างการเดินทางของเรานั้นจะได้พบกับผู้คนมากมายและพบกับเรื่องราวที่แปลกประหลาดมากๆของเมืองนี้นั่นเอง ซึ่งก็มาติดตามกันดูนะคะว่าเรานั้นจะหาน้องสาวของเราเจอหรือไม่นั่นเองค่ะ ไปลุยกันเลย Let's go เนื้อเรื่องก็เริ่มต้นจากการขับรถมาแบบน่ารักมากเลยค่ะ สไตล์ภาพน่ารักสุดๆ ถึงพี่ชายสุดที่รัก ที่เมือง Rain City แห่งนี้เป็นเมืองที่สวยงามมาก แต่ตอนนี้สภาพแวดล้อมของที่นี่ค่อนข้างจะแย่มากเลย ฉันจะกลับบ้านทันทีหลังจากสัมภาษณ์เสร็จนะคะ น้องสาวของเรานะคะเป็นนักข่าวค่ะ ตอนนี้เธออยู่ที่ Rain City แห่งนี้ และเราไม่สามารถติดต่อกับเธอได้หลายวันแล้วนะคะ ฉันตัดสินใจตรวจสอบสิ่งต่างๆ เพราะว่าเรากังวลนะคะ อ่า เป็นเมืองที่ฝนตกตลอดเวลาอย่างนี้ ไม่ป่วยกันเหรอ ให้ฟีลลิ่งเหมือน Weathering with You มากเลยค่ะทุกคน <laughs> ฝนตกตลอดเวลา เฮ้ย เรามาถึงที่พักแล้ว สวัสดีครับ คุยด้วยหน่อย คลิกยังไงคุยอ่ะ เขาไม่บอกปุ่มอ่ะทุกคน คลิกซ้ายเหรอ ไม่ใช่นี่ อ๋อ ตรงนี้ นายต้องการที่จะอยู่ที่นี่อย่างนั้นเหรอ ไปตามหาที่อื่นเลยไป ห้องพักเราเต็มหมดแล้ว นายกำลังหาใครบางคนงั้นอย่างนั้นเหรอ ผู้หญิงที่ชื่อเลียนะ เธอหายตัวไปหลายวันแล้ว ซึ่งตอนนี้เขาก็ติดค้างฉันค่าเช่าฉันมาหนึ่งสัปดาห์กว่าๆแล้ว ฉันอาจจะบอกเลขห้องของเธอให้กับนายก็ได้ ถ้านายจ่ายค่าเสียหายของเธอที่ติดค้างฉันไว้ก่อนอะนะ อ๋อ อันนี้คืออะไรอ่ะ อุ๊ย สำรวจได้ทุกคน มันคือเหล่ารูปภาพของเจ้าของอพาร์ตเมนต์คนก่อนๆนั่นเองค่ะ ร่มน่าจะเป็นเครื่องมือที่ดีที่สุดของที่นี่แล้วนะคะ ของ Rain City นี้ เราขึ้นไปข้างบนกันเลยทุกคนเราแต่เขายังไม่บอกเลขห้องน้องสาวเราเลยนะ แล้วเราจะรู้ได้ไงอ่ะกำลังมองหาเพื่อนร่วมห้องในอพาร์ตเมนต์เดี่ยวสุดเก๋ขนาด ยี่สิบ ตารางเมตร เราไม่มีกุญแจนะคะทุกคนเราเข้าไม่ได้ แล้วอันนี้อันนี้ก็ไม่ได้เหมือนกัน สวัสดีค่ะ อึช เธอกำลังตามหาเด็กที่อาศัยอยู่ที่นี่อย่างนั้นหรอ เธอหายเอ้ยเธอออกไปอะ อ่านไม่ทัน อ่านไม่ทัน เอาใหม่ เอาใหม่ โอ้ เธอกำลังตามหาเด็กสาวที่อาศัยอยู่ที่นี่อย่างนั้นเหรอ เธอเข้ากันได้ดีกับผู้ชายแก่คนหนึ่งที่อยู่ชั้นใต้หลังคา มันจะเป็นการดีที่สุดถ้าเธอไปถามเขาเอานะจ๊ะ กุญแจไม่มีกุญแจเช่นเคยนะคะ ไปข้างบนต่อ ไป อุ้ย เราเข้าไม่ได้เลยนะทุกคน เราต้องคุยกับคนนี้เหรอ สวัสดีเด็กน้อย อันที่นี่ก็คือดินแดนกระต่ายของเรา ออกไป โอ้ ใจร้ายอะครับ โอ้ รองเท้ามากมาย จะมีกระต่ายอยู่กี่ตัวกันนะในนั้นน่ะ อันนี้ล่ะ ขึ้นไม่ได้นะทุกคน ที่นี่ขึ้นไม่ได้ แล้วเราก็ต้องลงไปข้างล่างเหมือนเดิมใช่ไหม คือยังไงอะ เราจะต้องเอาไปจ่ายตังค์เขาเหรอ คุยต่อได้ไหม เขาพูดเหมือนเดิมหมดทุกอย่างเลยเนี่ย แล้วเราต้องออกจากที่นี่เหรอ เราออกจากที่นี่ไม่ได้นะ ที่นี่ก็สำรวจไม่ได้ อ๋อ คลิกตรงนี้ อันนี้คือเงินที่ฉันเอามาด้วยตอนที่ฉันออกเดินทาง เราควรที่จะใช้อย่างชาญฉลาดดีกว่า เพราะว่าเรามีไม่มากนะคะทุกคน เอาให้อย่างนี้ โอ้ หนึ่งพัน สองพัน สามพัน สี่พัน ห้าพัน โอ้ เยี่ยมไปเลย อ้าว นี่กุญแจ ก็ไปชั้นบนแล้วเลี้ยวซ้าย นั่นจะเป็นห้องของน้องสาวของเธอ ได้มาแล้วค่ะทุกคน มาได้กุญแจมาแล้ว ชั้นบน ชั้นบน ทางซ้ายนะคะ ทางซ้าย เอ๊ะ ทำไมมันใส่ไม่ได้อะทุกคน เลี้ยวซ้ายเหรอ งั้นตรงนี้ก็ไม่น่าใช่ ขึ้นไปอีกชั้น อีกชั้นก็ไม่ได้อะดิทุกคน มันเป็นกระต่ายแล้ว มันเข้าไม่ได้ ทำไงอะ อ๋อ ห้องนี้ อันนี้มันด้านขวาไม่ใช่เหรอ ทำไมมันพูดว่าด้านซ้ายล่ะ นี่ อันนี้ห้องน้องสาวเราเลยทุกคน นั่ง อึ๊บ อ๋อ นี่คือการปีน อุ้ย เราผลักได้ ข้างบนมันขึ้นไม่ได้นะคะทุกคน ไป กระดื้อไป ออก ขึ้น ไต่บันได หยิบมา ขึ้นต่อไม่ได้ทุกคน ลงมาเลย มีกล้อง อันนี้คือคุณลุงที่ขาย อันนี้คือคุณหมูที่ทำความสะอาด อุ๊ย คนนี้ อ๋อ คนนี้นี่เอง ลุงที่เขาไปอยู่ด้วย อุ๊ย น้องสาวเราตัวสีชมพูอะทุกคน น่ารัก แล้วเราต้องตามหาคุณลุงคนนี้นะคะ เพราะว่าน่าจะเป็นคุณลุงที่น้องสาวเราสนิทด้วยมากๆในที่นี้ สัมภาระ สัมภาระของน้อง เธอน่าจะยังอยู่ที่นี่ เธอน่าจะยังอยู่ในเมืองนี้นะคะ เพราะว่าของก็ยังอยู่ ออกไปได้ไหม โอ้ ออกไปได้ ฝนตก
อะ มันยังฝนตกอยู่เลย น้องสาวของเราไม่ได้อยู่ในห้องของเธอนะคะ
โอเค เราต้องไปหาข้อมูลที่อื่นนะคะทุกคน เพราะว่าน้องเขาไม่ได้อยู่ที่ห้องพักตัวเองนั่นเอง แล้วเบาะแสที่เราน่าจะได้ต้องไปหาถามที่สุดก็คือคุณลุงคนนั้นนะคะ ออกตรงไหน ออกตรงนี้เหรอ อ๋อ อันนี้ save point อันนี้เหมือนเดิม แปลว่าออกตรงนี้เหรอ เอาทุกคน เราออกไปข้างนอกไม่ได้ทุกคน เราจะไปยังไง อันนี้ใส่น้องเหรอ ไม่ได้นะคะทุกคน เราใส่ไม่ได้ หูฟังโปรดของน้องสาว ดูเหมือนมันจะเก็บเสียงได้ดีนะคะ เก็บเสียงได้ดี งั้นแปลว่าเราต้องขึ้นไปหาไอ้นั่นหรือเปล่า เราหาคนนั้นไม่เจออะทุกคน เราออกจากหอพักกันไม่ได้ เฮ้ย นายอะ เอานี่ไป ใส่ได้ไหม ไม่ได้ค่ะทุกคน เขาบอกให้เราออกไปเหมือนเดิมเลยอะ เราก็ปิดเพลงไม่ได้ด้วย ตรงนี้ก็ยังไม่มีกุญแจ ดูเหมือนว่ามันจะล็อก ต้องถามเจ้าของถึงกุญแจ โอเค เราไปถามเขาก่อน โอ้ เราดำเนินเกมช้าไปนิดนึงก็ต้องขอโทษนะคะ พอดีไม่ค่อยเก่งขนาดนั้น ต้องการกุญแจไปดาดฟ้า ได้เลย ฉันจะให้กุญแจกับนาย ถ้านายให้ฉันยืมแรงสักนิด
อันที่จริงแล้ว คุณอาปักกาที่อาศัยอยู่ห้องตรงข้ามของห้องน้องสาวเจ้าอ่ะ เขายังไม่จ่ายค่าเช่าเลย แล้วพอฉันไปเคาะประตูเขาก็ไม่ตอบฉันด้วย ฉันจะให้กุญแจกับนาย ถ้านายไปเอาค่าเช่าให้ฉันได้ก่อนนะนะ
ถ้าคุณไปเก็บตังค์กับเขาเหรอ ทำไงอะทุกคน สวัสดีครับ อยู่ไหมครับ
เขาไม่ได้อยู่ที่นี่หรอ แต่ดูเหมือนว่าจะได้มีเสียงดังมาจากข้างในนะ งั้นฉันจะหาวิธีอื่นในการเข้าไปละกัน
ทำยังไงอะทุกคน เราจะไปหาวิธีอื่นที่เข้าไปยังไงอะ ไอ้นี่มันก็ไม่คุยกับเราอะทุกคน ใส่หูฟังให้ใครอะ เอาไว้ให้ใส่ให้ใครอะ เก็บไว้เฉยๆเลยเหรอ เธอไม่อยู่ที่นี่ ใส่คุณหมูได้ไหม ไม่ได้ เราจะหาวิธีอื่นเข้าไป ไม่เข้าใจเลยทุกคน คือเพราะเราไม่เก่งอังกฤษเราก็เลยไม่ค่อยเข้าใจใช่ไหมเนี่ย
ได้ค่าเช่ามาจากอัลปาก้าหรือยัง
ยังไม่ได้ค่ะ มันเอาไม่ได้อ่ะ ไปยังไงอะทุกคน เราไปด้วยวิธีอื่นเหรอ โอ้ย หน้าต่างใช่ไหม ลองสิ เผื่อมันโดดข้ามหน้าต่างได้หรือเปล่า ไม่น่าจะได้นะ ใครเขามันจะแข็งแกร่งขนาดนั้นนะ เอ้ย ไปได้จริงทุกคน โอ้ แต่เราติดน้ำอ่ะทุกคน อุ๊ย ร้อน
ฉันต้องหาวิธีปิดท่อน้ำนี้ให้ได้
อุ๊ย แล้วเราจะปิดยังไง อันนี้ไม่ใช่ เอ๊ะ ปิดไม่ได้อะทุกคน เราต้องหาอะไรสักอย่างมาอุดน้ำหรอ อันนี้ไม่ได้ ห้องน้องสาวเราไม่มีอะไรที่เอามาใช้ได้เลยนะคะ ลองถามคุณใหม่ดิ เขาก็พูดคำเดิมเลยนะคะ คนนี้อะ สวัสดีคุณ พอจะช่วยได้ไหมคะ ช่วยไม่ได้ด้วยทุกคน เอาโล่มายัดได้ไหม ไม่ได้ค่ะทุกคน เราทำยังไงดีอะ โอเค เดี๋ยวเราจะไปหาข้อมูลก่อนนะคะ แป๊บหนึ่งเราต้องหาก่อน ถ้าทำไปเรื่อยๆอย่างนี้น่าจะเสียเวลาแย่เลย งั้นเราก็จะตัดไปตัวที่เจอเลยนะคะ นี่ไงทุกคนเราได้แล้ว เราเจอแล้วค่ะทุกคนเราแค่ต้องผลักเก้าอี้ของน้องมาตรงนี้นะคะ มันจะมีไอ้นี่อยู่ เนี่ยอยู่ตรงนี้ค่ะ ไปออกเดินทาง เอาวอน้ำมาใส่ โอ้ยอะออกเข้าใกล้มากเกินไป ขอโทษนะน้อง ใส่เข้าไป ใส่ไม่ได้นะคะทุกคน อะไรอะ ใส่ฝั่งนู้นเหรอ เออใช่จริงๆด้วย อ่านี่ ใส่ เรียบร้อย เราก็กดปิดน้ำ ไปกัน สวัสดีครับ ผมมาเยี่ยมแล้วครับ ถึงจะมาวิธีแปลกนิดหน่อย คงไม่เป็นไรหรอก เข้าห้อง <laughs> เรา เราเข้าห้องคนอื่นกันอย่างนี้เลยเหรอ อ๋อ เหมือนเขาจะเจ็บหูค่ะ เพราะว่าเสียงข้างบนดัง
อะไรนะ นี่นายมาเอาค่าใช้ค่าเช่าอย่างนั้นเหรอ นายไม่รู้หรอกว่านายนายจะมาอยู่ที่นี่ที่ที่น่า ตอนนี้ฉันกำลังสร้างโปรแกรมแฮกเกอร์ที่โคตรจะ Amazing แต่ฉันบนมันเสียงดังเกินไป ฉันเขียนโค้ดอย่างสงบไม่ได้ ฉันจะให้ค่าเช่ากับนาย ถ้านายทำให้ข้างบนเงียบ
ฉันไม่สามารถเขียนโค้ดได้ ก็เลยจ่ายตังค์ไม่ได้นะคะ อันนี้เอาไป อุ๊ย อันนั้นคือหมวกของเขาเหรอ เราคิดว่าผมเหรอทุกคน Yeah is keep เช้าโคตรดีอะค่ะทุกคน ขอบชุน เอ้ย แล้วเราก็ได้หมวกน้องมานะคะ เอายังไง อ๋อ ใส่เป็นกระต่ายนะคะทุกคน เราแอบเนียนเป็นกระต่ายได้อ่ะ นี่แน่ อุ๊ย แต่ประเด็นคือหูแมวยังอยู่อะทุกคน หมวกนี้น่าจะช่วยหลอกกระต่ายได้นะว่าเรานั้นเป็นกระต่าย เอาดิ ฉันเป็นเผ่าพันธุ์ผสมอะ สวัสดีนาย อืม ฉันไม่เคยเห็นนายมาก่อนเลย ยังไงก็ช่าง ฉันจะปล่อยให้นายเข้าไปละกัน อ่า ขอบคุณนะพวก นี่นี่ โอ้ ทุกคน ปาร์ตี้อย่างใหญ่เลย เอ่ม มันเกะกะมาก ฉันต้องหาวิธีทำให้พวกเขาออกไป อุ๊ย เราเล่นเกมได้ทุกคน เอ้ย จัดไปเลยสิ spacebar คืออะไร อ๋อ spacebar คือยิงนะคะทุกคน วิว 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 เอาดิ เอาดิ พวกนาย อุ๊ย อ้าว เรามีชีวิตเดียวเลยเหรอ โอ้ เดี๋ยวจะกลับมาล้างแค้นแป๊บนึง ขอสำรวจก่อน เอิ่ม ตู้กดน้ำนะคะทุกคน มันก็คือตู้กดน้ำที่ขายแต่น้ำเขียว อ่า แล้วก็โค้ก แล้วก็อะไรอะ แทมพาโค คืออะไรอะทุกคน โตปาโค อันนี้ก็คือ
เกมยิงปืน เมื่อมาคิดดูแล้ว มันไม่เคยมีอยู่ใกล้ๆอาเคมที่อยู่ใกล้ๆบ้านตอนที่ฉันยังเด็กเลยนะนะ
หวัดดีนาย เออ ใครเรียกฉันเนอะ เนี่ย เอาก็เรานี่ไง แล้วเขาก็ไม่ตอบด้วย
โอ้ ค่าน้ำมันดูเหมือนน้ำมันจะสูงขึ้นเมื่อเร็วๆนี้ ดูเหมือนว่าฉันจะซื้อมันไม่ได้แล้วสิ
สวัสดี อุ้ย เอ้ย อร่อย <laughs> ต้องการเพิ่ม เฮ้ย ทำไมเขาไม่มองฉันมั่งไง ฉันก็เป็นคนหน้าตาดีนะ <laughs> ทุกคนคะ อุ๊ย วงดนตรีแหละ เออ วงดนตรีกระต่าย เฮ้ย ทุกคน เราเล่น เราตีกลองได้แหละ เฮ้ย น่าสนใจ มีสี่ปุ่มเลยแหละทุกคน เอาแล้วเราต้องตั้งใจ นี่แน่ โป๊ะ โป๊ะ นี่เป็นเพลงจริงเหรอทุกคน ทำไมเราตีกลองเป็นจังหวะอย่างเงี้ย ใครก็ได้ช่วยบอกทีค่ะ นี่ว่าอะไรกัน
เฮ้ย ตีจังหวะดีนี่หว่า ฉันไม่ค่อยเห็นใครที่จะตีกลองได้ดีเท่ากับฉันมาก่อน ฉันจะมอบกลองรุ่นลิมิเต็ดของฉันให้แก่นาย ฉันทำมันด้วยกระถังน้ำ
โอ้ย เขาให้กระถางเรามาทุกคน กระถางตอง เฮ้ย คนนี้เขาเรายังไม่ได้คุยด้วย อ่ะ เขาทำอะไรอ่ะนั่นน่ะ เขาหาบุหรี่อยู่ สองคนนี้เราคุยไม่ได้นะคะ อุ้ย ทิชชู่ สูงเกินไป นี่ไง เราอุตส่าห์ได้กระถางมาแล้ว ไอ้ เก็บ เราได้ทิชชู่แล้วทุกคน ถึงเราจะยังไม่รู้ว่าใครต้องการ แต่เอามาก่อน ทุกคนว่าถ้าเราเล่นตู้เกมชนะเราจะได้อะไร เอาใหม่แล้วกัน ไม่ยอมแพ้ค่ะ อีกแค่นิดเดียวทุกคน สวย เราชนะแล้ว อุ้ย เราได้เหรียญมาแหละทุกคน หยอดน้ำ เอามา อุ๊ย แต่เราเลือกได้แค่อันเดียวนี่ เรายังไม่ได้ดูเลยว่า เอ้า เราไม่ได้เลือกเหรอทุกคน อ๋อ เราเอาบุหรี่ อ๋อ ไอ้นั่นแปลว่าบุหรี่นี่เอง นายต้องการบุหรี่ใช่ไหมพวก ได้เลย เปิดได้ไหมอะทุกคน เปิดไม่ได้นะคะ แปลว่าเราต้องให้เขาทั้งม้วนเลยเหรอ อ่า เอาทั้งแผงก็ได้ เอาไป เราได้บุหรี่แล้ว อุ๊ย แล้วเราก็ได้ไฟแช็กมานะคะทุกคน เดินต่อ เดินต่อ ตรงนั้นไปไหนอะ อ๋อ แค่เคาะประตู เขาต้องการทิชชู่นะคะ แต่เรามีทิชชู่นะ แล้วเราจะให้ยังไง อ๋อ ยื่นให้อย่างนี้เลย อ่า เขาออกมานะคะ ขอบคุณมาก ฉันติดอยู่ข้างในนั้นนานเป็นอย่างมากเลย ตูดฉันระบมหมดแล้ว <laughs> อ๋อ คนนี้เขาคือมือกลอง อันนั้นคืออะไร ที่ตรวจจับคอนนะคะ ซึ่งเราสามารถใช้งานมันได้ ใช้งานมันเหรอ กดชักโครก อุ๊ย เราเก็บทิชชู่คืนได้อะทุกคน ขอบคุณนะ ขอบคุณ มีอะไรให้เก็บอีกไหม เราดูโถส้วมได้ ดูหน่อยมีอะไร อืม เออ เราต้องใช้ไฟแช็กสินะ อ่ะ แต่ทำยังไงอะทุกคน มัน มันไม่ได้ เอาแสงข้างบนเหรอ เราทำไม่ได้นะคะ แล้วเราจะจุดไฟแช็กยังไงอะทุกคน เอากระถางมาวางได้ด้วยเหรอ กระถางเป็นเอาที่เติมน้ำ อ๋อ อึ๊บ อ๋อ เราต้องการน้ำนะคะทุกคน ไฟแช็กค่ะ ไฟแช็กไม่ได้ ยัดเข้าไป โอ้ย อย่างนี้นี่เอง ทำควันเต็มที่เลย เผาทิชชู่นะคะ อ๋อ แล้วราวน้ำก็จะดัง ทุกคนก็เลยหนีกันหมดนะคะทุกคน อย่างนี้นี่เอง แล้วเราทำไงต่อทุกคน เราก็ต้องออกไปเหมือนกันเหรอ น่าจะอย่างนั้นนะคะ เราต้องออกไปเหมือนกัน ออกมาแล้ว อุ้ยหายหมดเลยทุกคน ไม่มีใครเอารองเท้าไปด้วย <laughs> เราไล่คนที่อยู่ชั้นบนเสียงดังไปหมดแล้วนะคะ รอบนี้เราน่าจะเอาตังค์กับเขาได้แล้ว สวัสดีนาย ขอตังค์หน่อย
ในที่สุดมันก็เงียบ นายเชื่อเจ้ากระต่ายตัวนั้นอย่างนั้นหรอ เขาเป็นตัวละบุคคลที่ฉันไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ ฉันกลัวเขาเป็นอย่างมากเลย อ้าว นี่ค่าเช่า ฉันเป็นคนที่รักษาคำพูดของตัวเองเป็นอย่างมาก ในที่สุดฉันก็จะสามารถเขียนโค้ดได้อย่างสงบสุข
เขาให้ตังค์เรามาแล้วทุกคน ขอบคุณครับ ไปต่อไปต่อ จนกว่าเราจะออกบ้านหลังนี้เสร็จเราจะไม่ยอมปิดคลิปนะคะทุกคน เราเอาตังค์มาจ่ายนายแล้ว นี่ เออ
โอ้ นายได้ค่าเช่ามาจากอัลปาก้าจริงๆสินะ เจ้าอัลปาก้านั่นนะหัวแข็งเป็นอย่างมากเลย ถึงแม้ว่าฉันจะเคาะประตูกี่ครั้งเขาก็ไม่ยอมเปิด เอาละ กุญแจห้องใต้หลังคากับนายละกัน มีชายแปลกหน้า ชายแก่แปลกหน้าอาศัยอยู่ตรงนั้น เพราะฉะนั้นหะ ถ้าคุณมีอะไรที่จะถามเขาก็ถามไปเลย
ขอบคุณครับ อุ้ยลืมเก็บกุญแจ <laughs> นี่เนี่ยเก็บไป ไปเลย ทุกคนเราจะได้เจอกับคนที่สนิทกับน้องสาวเราที่สุดแล้วทุกคน
เอาละค่ะทุกคนเราก็ต้องขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่ อี พี หน้า อีกไม่นานก็จะลง อี พี ต่อไปของเกมนี้แล้วค่ะ ฝากติดตามด้วยนะคะ ถ้ามีอะไรที่สงสัยและอยากรู้ หรือเป็นข้อแนะนำก็สามารถคอมเมนต์ได้นะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
โอเนไก ช่วยติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe thank you.